สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มตัวเลขสองหลักนะครับผมอ่าซึ่งผมจะทำการสุ่มหนึ่งร้อยครั้งนะครับ เราจะมาดูกันว่าตัวเลขตัวไหนนะครับที่จะออกบ่อยที่สุดแล้วก็ตัวเลขตัวไหนนะครับจะไม่ออกเลยหรือว่าออกน้อยที่สุดนะครับผมจะหมุนหนึ่งร้อยครั้งนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตัวแรกแปดสี่ครับผมแปดสี่ เก้าหนึ่ง หนึ่งสาม โอเคเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราทำวนไปนะครับ ตอนนี้สุ่มไปแล้วนะครับยี่สิบครั้ง มีตัวเลขซ้ำแล้วครับผมสองเจ็ดเนาะสองเจ็ดออกออกมาแล้วสองครั้ง โอเคมีตัวเดียวอ่ะแล้วเราสุ่มต่อ ตอนนี้ครึ่งทางนะครับเราสุ่มมาทั้งหมดห้าสิบครั้งเดี๋ยวเรามาเช็คกัน เฮ้ยออกศูนย์หนึ่งสี่ครั้งครับผมอะเห็นไหมศูนย์หนึ่งสี่ครั้ง สองหนึ่งสองครั้ง สองเจ็ดสี่ครั้งครับเพื่อนๆสองเจ็ดสี่ครั้งนะ ห้าเก้าสองครั้งหกสี่สองครั้ง เจ็ดหนึ่งสองครั้ง เก้าหนึ่งสองครั้งนะครับอ่ะหมุนต่อกัน อีกสิบครั้งสุดท้ายครับผม โอเคครับครบหนึ่งร้อยครั้งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลกันนะ เดี๋ยวผมถ่ายก่อนจึ๊บ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาตัวเลขทั้งหมดนะครับมาจดใส่กระดาษนะว่าตัวไหนได้กี่ครั้งบ้างนะ สรุปผลรอบแรกนะครับผมกดไปหนึ่งร้อยครั้งนะเลขสองหลักที่ออกบ่อยที่สุดคือ ศูนย์หนึ่งครับผมศูนย์หนึ่งนี่ออกไปห้าครั้งแล้วก็มีสองเจ็ดครับผมสองเจ็ดออกไปห้าครั้งเท่ากันเลยเออ นี่นะครับตามนี้เลย ชึบชึบ นี่นะครับ สองเจ็ด ห้า ครั้ง แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง ก็ ห้า ครั้งเหมือนกัน ส่วนเลขที่ไม่ออกเลยนะครับ มีเยอะมาก ศูนย์ศูนย์ ไม่ออกครับผม ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ไม่ออก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ไม่ออก หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด สองสอง สองสี่ สองเก้า สามสาม สามเจ็ด สามเก้า สี่สอง สี่สี่ สี่ห้า สี่แปด สี่เก้า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าห้า หกหนึ่ง หกสอง หกหก หกเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก แล้วก็ เก้าเจ็ด ที่ไม่ออกเลยนะครับ โอเค นี่ก็เป็นสรุปผลรอบแรกเนาะ โอเค เรามาดูรอบที่สองกันนะครับ รอบที่สองเหมือนกันครับ ผมจะเอ่อผมจะหมุนหนึ่งร้อยครั้งนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าเลขตัวไหนจะออกบ่อยสุด และเลขตัวไหนจะไม่ออกเลยนะ มาเริ่มกันเลย เลขตัวแรก ศูนย์หก ครับผม อ่ะ วนไป ตอนนี้ก็ได้ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับ ผมหมุนไปทั้งหมด ห้าสิบ ครั้ง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีเลขอะไรซ้ำกันบ้าง เฮ้ย รอบนี้ ศูนย์หนึ่ง ไม่มานะครับ ศูนย์หนึ่ง มาครั้งเดียวเองอะ มี หนึ่งศูนย์ นะครับ สามครั้ง มี หกศูนย์ สามครั้งครับ โอเค ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเรามาหมุนต่อกัน โอเคครับผมครบหนึ่งร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน หนึ่งศูนย์ นะครับ สี่ครั้งเลยนะ หนึ่งศูนย์ สี่ครั้ง สองสอง สามครั้งเองเหรอ หกศูนย์ สามครั้ง แปดหก สามครั้งครับ เก้าหนึ่ง สามครั้ง อู้ แต่ว่าไม่มีใครสู้ หนึ่งศูนย์ ได้เลยนะ หนึ่งศูนย์ ในรอบที่สองนะครับ ออกไปทั้งหมด สี่รอบนะ โอเค เดี๋ยวผมจะสรุปผลใส่กระดาษนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะ โอเค สรุปผลรอบที่สองกันนะครับผม รอบที่สองก็เหมือนกันเลย อ่า สุ่มไปหนึ่งร้อยครั้งนะครับ เลขสองหลักที่ออกบ่อยที่สุดคือ หนึ่งศูนย์ ครับผม หนึ่งศูนย์ นี่ออกไปสี่ครั้งเลยนะ ส่วนเลขที่ไม่ออกก็จะมีหลาย หลายเลขเหมือนกันนะ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ไม่ออกนะ ศูนย์สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง ห้า สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า หก สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด แปด สอง แปด สี่ แปด เจ็ด แปด แปด เก้า ศูนย์ เก้า สอง นะครับที่ไม่ออกเลยนะ อันนี้ก็เป็นสรุปรอบแรกนะครับผม อันนี้จะเป็นเลขที่ไม่ออกในรอบแรก อันนี้เป็นสรุปรอบที่สองนะครับ อันนี้คือเลขที่ไม่ออกในรอบที่สองนะ อันนี้คือเปรียบเทียบทั้งสองรอบครับ